และนกเขียวที่กลายร่างจากองค์หญิงพลีชีพเพื่อความรัก ความรักสามคู่ที่ผิดพลาดจากช่วงเวลา
ทุกคำพูดของเจ้าโกหกทั้งนั้น
ขัดขืนลิขิตสวรรค์ไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าตรงกับสิ่งที่ลู่พั่นเห็น ไม่ว่าความรักเคยหวานชื่นแค่ไหน มนุษย์ไม่อาจหลีกเลี่ยงแรงดึงดูดใหม่ๆ
นางเหมือนเมียข้ามาก
นึกว่าได้ครอบครองทั้งสองสิ่ง
ถ้าสลับหัวของอีผินเซียงกับหัวของเมียข้า คงจะดีไม่น้อย ขอให้ ทนุถนอมคนที่มีอยู่
พี่ไม่ลืมก็พอแล้ว
ความสุขของแต่ละคน ฟากฟ้าลิขิตไว้แล้ว
我记得延绵无尽的方位，谁为我说过铿锵的约誓？尘俗秒秒变。